สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสตังอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ตังจะพาทุกคนมารีวิวรถยนต์ Honda City หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นสีขาวมุกสวยๆ เดิมๆ ทั้งคันเลยค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่านะว่าเหมาะกับแบบพวกนักศึกษาอาสาวออฟฟิศอะไรอย่างนี้มากเลย เพราะสวยกุบกิบมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะเราจะพาไปดูทั้งข้างหน้า อ่ะ ข้างนอกภายนอกแล้วก็ภายในทั้งหมดเลยนะคะ ไฟข้างหน้านะคะ เป็นไฟคู่แบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังแบบโครเมียมนะคะ จะมีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลาง คือสวยนะคะ บอกเลยว่าสวยมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูแบบรอบคันของจริงเลย แล้วทั้งข้างนอกแล้วก็แบบว่าข้างในนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะมาติดกับคู่รถแบบนี้เลยนะคะ กระจกนะคะ จะปรับแบบไฟฟ้านะทุกคน แล้วก็กุญแจค่ะ จะเป็นกุญแจแบบ keyless นะคะ ก็คือแบบว่าถ้ามันอยู่ในกระเป๋าเราอ่ะ เราสามารถเอามือสอดเข้าอย่างนี้เลย อ่ะ แล้วรถแบบรถก็จะเปิดเลย แบบนี้นะ ก็คือแบบว่าจะจะแบบสะดวกสบายมากเลยค่ะ สำหรับคนที่แบบว่าชอบเอาแบบกุญแจใส่ในกระเป๋าอะไรแบบเนี้ย ล้อนะคะ ล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กแบบอัลลอยขอบ สิบห้า เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ก็คือแบบว่ามาจากโรงงานเลย ส่วนข้างหลังนะคะ ข้างหลังดีไซน์ตัวนี้ก็คือแบบว่าเขาจะแบบปรับดีไซน์มาใหม่แบบทรงสปอร์ตเลยนะคะ ไฟก็คือแบบจะสวยมากเลย รุ่นนี้นะคะรองรับ อี แปดห้า ได้ด้วยนะ สำหรับคนที่แบบว่าแบบอยากได้แบบน้ำมันถูกๆอ่ะ แบบอยากเติมน้ำมันถูกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในรถนะคะ ว่าข้างในรถแบบจะเป็นแบบไหนนะคะ ส่วนข้างในรถเราสามารถแบบกดเปิดกุญแจได้เลยนะคะอ่ะทุกคนบอกเลยว่าข้างในรถแบบกว้างมากเลยนะคะ จะเป็นปุ่มแบบปุ่มสตาร์ทนะคะ เป็นแบบปุ่ม push start นะคะ คือเราสามารถเหยียบเบรกแล้วแบบกดปุ่มได้เลยค่ะ นี่แล้วพอสตาร์ทมาคือแบบว่าข้างในคือแบบจะมีไฟแบบสวยมากเลยนะ ส่วนข้างๆนะคะ ก็จะแบบจะมีแบบเออเป็นกระจกอะค่ะ เป็นที่ปรับกระจกแบบอัตโนมัติทั้งหมดเลยทั้งสี่ที่เลยนะคะ ยกเว้นตรงคนขับนะคะ จะเป็นกระจกแบบว่าออโต้นะคะ ส่วนเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีที่ด้านหน้าจะเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็สามารถเสียบเอ่อ ยู เอส บี เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ตรงนี้ค่ะ ก็คือแบบฟังเพลง ฟัง A เอ เอฟ เอ็ม ฟัง เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะคะ แอร์นะคะ สามารถแบบปรับได้สี่ระดับนะคะ แอร์ก็คือแบบยังเย็นอยู่เลยแบบทุกอย่างคือสวยมากนะคะ แล้วก็เบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ด้านในก็คือแบบเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะส่วนด้านหลังนะคะ เราเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็คือแบบภายห้องโดยสารนะว่ามันแบบว่าจะกว้างแค่ไหน อ่าทุกคนคือแบบด้านหลังก็คือแบบกว้างมากเลยนะคะ คือแบบสามารถเหยียดเท้าแบบนี้ได้เลยอะแล้วก็ข้างบนนะคะจะเป็นแบบว่าที่เหมือนแบบเป็นที่ล็อกคาร์ซีทของเด็กนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะ ตรงเนี้ยก็คือแบบมีสองที่เลยนะ แบบปลอดภัยมากเลยค่ะ ส่วน Airbag นะคะจะมีแบบหนึ่งคู่หน้านะคะ อยู่ข้างหน้านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราดูเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน อ่าเดี๋ยวเราพามาดูข้างหลังรถตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราเราใส่ตรงนี้ยัง เราถ่ายตรงนี้ยังคะ
ไปเลยเปิดราคาเลย
อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปเปิดราคานะสำหรับคนที่แบบว่าเอออยากรู้ว่ามันเท่าไหร่แล้วก็แบบว่า อยากรู้ว่ามันผ่อนยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือราคาบอกเลยว่าทุกคนจับต้องได้ราคาแค่แบบสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเท่านั้นค่ะ ก็คือแบบถูกมากกับฟังก์ชันแบบนี้นะ ตอนนี้คือแบบตัว V อ่ะมันมีปุ่ม push start แล้วทุกคนมันแบบมันไม่ได้เหมือนรุ่นเก่าอ่ะคือแบบกุญแจแบบเนี้ยก็คือแบบใช้ดีอ่ะเออคือถ้าใครสนใจนะคะ สามารถแบบติดต่อได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าตรงนี้เลยบอกตรงนี้เลยนะว่าทุกอาชีพอ่ะที่เนี่ยคือสามารถออกได้ออกง่ายด้วยค่ะ ก็คือแบบเขาดันทุกเคสทุกเคสจริง ๆนะคะ ก็คือแบบถ้าใครสนใจอ่ะติดต่อเข้ามาเลยนะ เราตอบทุกคนเลยค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย